สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับอาจารย์หน่องมีเรื่องมาเล่า วันนี้เสนอเรื่อง อุปสรรค คืออาภรณ์อันงดงามของความสำเร็จ ผู้ฟังทุกท่านครับ เขาบอกว่าการมีหลัก การมีวิธี การมีกระบวนการ การมีขั้นตอน เพื่อที่จะบริหารดูแลเรื่องของความคิดของเรา ด้วยการเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์อยู่เสมอนั้นเป็นสิ่งดีครับ บนโลกใบนี้ไม่เคยมีใครที่เกิดมาแล้วไม่เคยพบอุปสรรค มากน้อยก็แตกต่างกันออกไป เพียงแต่ว่าเมื่อพบแล้วเนี่ย ควรมีวิธีคิด จัดการบริหาร ควบคุม ดูแลอารมณ์หรือความรู้สึกของเราให้ได้ อีกหลักการที่ดีก็คือ อะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วล้วนดีหมด อันนี้เป็นวิธีคิดที่แยบยลแต่ดีมากๆครับ ในขณะเดียวกัน การศึกษาประวัติของผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เราก็จะพบว่าผู้คนต่างๆเหล่านั้นล้วนพบกับอุปสรรคมาแล้วทั้งสิ้น ดังนั้นจึงควรคิดอยู่เสมอว่าการเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ หากเราคิดได้เพียงเท่านี้หรือได้อย่างนี้นะครับ ความรู้สึกของเราก็จะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีครับ อาภรณ์ของชีวิตมีมากมายนะครับ สิ่งที่ห่อหุ้มร่างกายนั้นคืออาภรณ์ แต่สิ่งที่อยู่ในจิตใจ หากเราสามารถบริหารจัดการเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นอุปกรณ์ขึ้นมาได้ มันก็จะเป็นอาภรณ์ชั้นเลิศในความรู้สึกนึกคิดของเราทันที นี่คือวิธีคิดวิธีมองที่ดีและมีคุณประโยชน์ครับ ผู้ฟังทุกท่าน ดังนั้นครับ สถานการณ์ในยุคปัจจุบันแน่นอนหากเรายังคงจมอยู่กับแนวคิดเดิมๆ ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆเข้ามาบริหารความรู้สึกนึกคิดของเรา ก็จะเถิดทำให้เกิดการเสียเวลาและสูญเปล่านะครับ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถค้นคว้าค้นหามีครูมีโค้ชมองถึงสิ่งที่ควรจะเป็น มองทุกสรรพสิ่งให้ก้าวข้ามให้ได้ เพียงเท่านี้ก็จะมีความสุขและสนุกกับการดำเนินชีวิตครับมีผู้กล่าวไว้ว่าไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับ อย่าหยุดยั้งมีความคิดที่สร้างสรรค์ก้าวข้ามทุกสรรพสิ่งได้อย่างงดงาม แล้วก็อยู่ในสังคมที่ดี เลือกในการบริโภค ในการคบหา ในการศึกษา ในการค้นคว้า เพียงเท่านี้ชีวิตก็จะอุดมไปด้วยความสุข วันนี้ขอให้ท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ